นี่คือหนึ่งในเชฟกระทะเหล็กที่คนเรียกร้องให้อยากมาถ่ายมากที่สุด แล้วเราก็ชนะได้แชมป์ของประเทศไทยมา
ใช่
จนก้าวเป็นเชฟกระทะเหล็กคนต่อไปคือเป็น generation ใหม่ของเชฟกระทะเหล็ก
เป็น generation ใหม่คนแรกของประเทศไทย ร้านนี้นะครับผมเป็นร้านนิเกะ Cuisine นะครับ
นิเกะเอาหลายๆคนไม่เคยได้ยินแน่ๆนิเกะคืออะไร
ฮะ
แล้วนี่ก็เป็นร้านแรกของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยเชฟอ๊อฟครับ แทนแทน EP นี้เรียกร้องกันมามากว่าอยากให้ไปถ่ายเชฟกระทะเหล็กทุกคนจริงๆ อยากไปถ่ายเชฟบุญธรรมตามลำดับอาวุโสก่อน แต่ตอนนี้ใครอยู่ภาคอีสานตามไปได้เลยเชฟบุญธรรมไปลงสมัครสสอยู่ แล้ววันนี้เป็นอีกหนึ่งเชฟกระทะเหล็กที่เรียกได้ว่ามากฝีมือหรือเรียกผู้ชนะ10ทิศยังได้ ในฐานะกรรมการเชฟกระทะเหล็กบังเอิญมีโอกาสได้เข้าไปเป็นกรรมการวันที่เขาแข่งจากคนธรรมดาก้าวขึ้นมาสู่การเป็นเชฟกระทะเหล็กพอดี ซึ่งนั่นก็คือผู้ชนะจากรายการ The Next Iron Chef และนี่เราอยู่กันบนชั้น 2 ของร้านลับในย่านสุขุมวิทตามขึ้นมา และนี่เราอยู่กันบนชั้น 2 ของร้านโอมากาเสะแห่งหนึ่ง ซึ่งมา 2 ครั้งแล้วยังจำชื่อไม่ได้ เราเลยเรียกมันว่าร้านลับแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับเขาข้างในกันเลยดีกว่าว่าเชฟกระทะเหล็กผู้ชนะ 10 ทิศและเจ้าของรางวัลแชมเปี้ยนของ The Next Iron Chef คือใคร มาถึงตรงนี้คนดูคงบอกกูเห็นตั้งแต่ปกแล้วว่าคือใคร และนี่คือเชฟอ๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่คือหนึ่งในเชฟกระทะเหล็กที่คนเรียกร้องให้อยากมาถ่ายมากที่สุด เพราะแฟนคลับเชฟอ๊อฟเยอะมาก แล้วเชฟอ๊อฟเนี่ยนอกจากเป็นเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย เชฟอ๊อฟยังเป็นผู้ชนะในรายการ The Next Iron Chef ซึ่งนั่นคือการก้าวเข้ามาสู่วงการเชฟกระทะเหล็กครั้งแรกในชีวิตถูกไหม
ถูกต้องครับผม
แล้วก่อนนั้นเราเป็นอะไรมาก่อนเล่าให้คนดูที่ยังไม่ได้รู้จักหรือยังไม่ได้เป็นแฟนคลับเชฟอ๊อฟฟังหน่อย
ก่อนหน้านั้นก็เพิ่งกลับอยู่เมืองไทยได้ประมาณน่าจะยังไม่ถึงปีในวันนั้นนะครับผมใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาทั้งหมด33ปี
อ๋อเราคือไม่ได้โตในเมืองไทยด้วย
ไม่ได้โตในเมืองไทยเลยผม
แล้วก็ไม่ได้เป็นเชฟที่เมืองไทยมาก่อนเลย
ไม่ได้เป็นเชฟในเมืองไทยมาก่อนเลย
แล้วอยู่ดีก็กลับมาอยู่เมืองไทยมาเป็นเชฟ
ฮะ
แล้วก็เข้าไปแข่ง The Next Iron Chef
เขาเชิญตัวไปคุยแล้วก็มีโอกาสเข้าไปแข่ง
เราคืออยู่ดีก็โผล่เข้าไปแข่ง The Next Iron Chef
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ชนะได้แชมป์ของประเทศไทยมา
ใช่
จนก้าวเป็นเชฟกระทะเหล็กคนต่อไปคือเป็น generation ใหม่ของเชฟกระทะเหล็ก
เป็น generation ใหม่คนแรกของประเทศไทย
ผมเป็นกรรมการผมจำได้เลย หลังจากนั้นที่ผมเป็นกรรมการเจอเชฟอ๊อฟครั้งแรกแล้วโหผู้ชายคนนี้มีฝีมือจริงๆ จนก้าวมาถึงเชฟกระทะเหล็กอ่ะบอกคนดูที่ไม่ค่อยได้ดู Iron Chef เราเป็นเชฟกระทะเหล็กอาหารอะไร
ผมเป็น global cuisine ครับผม
Global Cuisine ก็คือทำอาหารนานาชาติได้ทั่วโลก
นานาชาติทั่วโลกครับผม
แล้วนี่คือร้านอาหารร้านแรกที่เป็นของตัวเองจริงๆของเชฟอ๊อฟเพราะหลายคนอาจจะเคยคุ้นตากับเชฟอ๊อฟไปอยู่ร้านนั้นร้านโน้นร้านนี้
ฮะ
ที่มีชื่อพอสมควรวันนี้ร้านแรกเลยใช่ไหม
ร้านแรกครับผม
เราเลือกเปิดร้านนี้เพราะอะไร
ร้านนี้นะครับผมเป็นร้านนิเกะ Cuisine นะครับ
นิเกะเอาหลายๆคนไม่เคยได้ยินแน่ๆนิเกะคืออะไร
ฮะ อาหารนิเกะเขาบอกว่านิเกะ cuisine ก็คือให้เข้าใจง่ายๆคืออาหารญี่ปุ่นในสไตล์ Peruvian ในสไตล์เปรู
อ๋อซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอาหารที่ดังในประเทศไหนดังในญี่ปุ่นดังในเปรูหรือดังในที่ไหนอเมริกา
ณเวลานี้เมื่อ 6 ปีที่แล้วดังมากๆที่นิวยอร์กชิคาโกแต่เป็นอาหารที่ต้นกำเนิดจริงมาจากเปรูเมื่อหลังตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2นู่นแหละครับผมตั้งแต่ คนญี่ปุ่นได้มีการ อพยพไปอยู่ทางอเมริกาใต้
อ๋อมันก็คือ migration ของคนญี่ปุ่นไปอยู่เปรูไปสร้างอาหารญี่ปุ่นในสไตล์ที่ใช้ ingredient ของประเทศนั้นๆ
ใช่ก็คือนิกเกะจริงๆแล้วเขาไว้ใช้เรียกคนญี่ปุ่นที่อยู่นอกประเทศ ก็คือคนอย่างเราคนไทยอยู่อเมริกาก็เลยเราก็ต้องหา
อ๋อ
ingredient อะไรใหม่ๆในประเทศนั้นเหมือนกันคนญี่ปุ่นอยู่ที่เปรูไม่มีโชยุไม่มีวาซาบิแต่เขาชอบกินปลาดิบคนเปรูกินซาบิเช่อยู่แล้วเขาก็เลยเอาความเป็นปลาดิบของเขากับความเป็นซาบิเช่ของเปรูมา combine รวมกันเป็นอาหารในสไตล์เขาเป็นอาหารในสไตล์นิเกะ
ซึ่งอันเนี้ยในเมืองไทยก็ต้องเรียกว่านี่ร้านแรก
ผมไม่กล้าพูดทางร้านแรกนี้
<laughs> จากประสบการณ์การกินของผมอะผมว่ายังไม่มีถ้าพิมพ์คำว่านิเกะบาร์หรือนิเกะในประเทศไทย
ฮะ นั่นคือร้านเดียว
มันยังไม่มีร้านอื่นขึ้นมามันมีแค่ร้านนี้ขึ้นมาร้านแรก
ฮะ
ซึ่งทำไมเฉพาะถึงเลือกการจะเปิดนิเกะในประเทศไทยในตลาดที่ยังไม่มีคู่แข่งเลยหรือไม่มีใครรู้จักด้วยซ้ำว่ามันคืออาหารอะไร
นั่นคืออย่างแรกคู่แข่งน้อยอย่างที่สองคือมันเป็นอะไรที่คนไทยชอบอยู่แล้วก็คือความเป็นยำรสชาติสดชื่นเปรี้ยวหวานเผ็ด
เราไม่ได้มองคนไทยชอบเซวิเช่แต่เรามองคนไทยชอบยำอยู่แล้ว
ใช่ชอบรสชาติของความเป็นยำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความเป็นญี่ปุ่นปลาดิบคนไทยชอบปลาดิบอยู่แล้วเพราะว่าญี่ปุ่นมาอยู่ในรากฐานอาหารบ้านเราอยู่นานมากเป็นสิบสิบปีเพราะฉะนั้นสองอันนี้มารวมตัวกันผมมองยังไงก็เป็นอาหารที่คนไทยชอบทานได้แล้วก็เป็นความแปลกใหม่ที่อร่อยและลงตัว
โหซึ่งอันนี้น่าสนใจตรงที่มันเป็นการทำร้านนิเกะบาร์ครั้งแรกในประเทศแล้วนี่ก็เป็นร้านแรกของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยเชฟอ๊อฟครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปในครัว ว่านี่คือฮามาจิเกรดเดียวกับซาชิมิอ่ะ แล้วนะ จริงๆถ้าจะพูดแล้วเดี๋ยวจะดราม่าว่าเกินจริงหรือเปล่าเอาจริงๆก็แทบไม่เคยเจอเซวิเช่หรือยำปลาแล้วกันที่กินเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าแบบแสงออกปากขนาดนี้โอ้โหใช้คำนี้เลยแสงออกปากเซวิเช่ปลาเสร็จต่อด้วยโคตาเตะโคเตะเนี่ยก็คือญี่ปุ่นอยู่แล้วมันก็คือหอย scallop เขาเป็นสไตล์ Peruvian เขาก็จะเสิร์ฟมาใน coconut นะเป็นน้ำมะพร้าวแล้วมีกินกับนี่นี่นี่เราเอานี่ตักเลยนี่นี่ นี่ มันได้แปลกมันคือเหมือนกับแบบมะพร้าวมีความเปรี้ยวกับมะเขือเทศคล้ายๆอยู่ในน้ำกะทินะแล้วนี่ก็คือแบบหอยเชลล์ก็จะให้ความหวานโฮเตะให้ความหวาน ตัดกับความเค็ม นี่ก็ดีว่ะคือออกตัวก่อนนะเชฟอ๊อฟเนี่ยเป็นกรรมการมาต้องเรียกเชฟอ๊อฟเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังทุกครั้งที่เป็นกรรมการตัดสินเขาคือแบบเขาแม่งคือผู้ชนะ10 ทิศอ่ะนี่มา appetizer จานต่อไปมันคือข้าวโพด burn ไฟชีสข้างบนดูดิ อันนี้แม่งอร่อยจัดเลยอะข้าวโพดหวานกรอบๆชีสเยิ้มๆโรยพริกป่นลงไปนิดนึงนะ ไปต่อไม่ถูกเลยนี่แม่งเหมือนกับนี่คือเมนูที่1ของผู้เข้าแข่งขันนี่คือเมนูที่2ของเชฟกระทะเหล็กนะครับเอาต่อไปมา jerky ก่อน jerky นี่คือ jerky jerky คือเนื้อแดดเดียวเนี่ย มันก็สั่งมากินเล่นกับเครื่องดื่มได้ความพิเศษของมันก็คือ มันบางเฉียบอันนี้เพลินๆสั่งมากินได้เราไปนี่ดีกว่า มันแบบดู Japanese มากอยู่ข้างหน้ามันมีวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเอาอะไรดีวะสี่เหลี่ยมนะ บ้า อันนี้แม่งเกิดมาเพิ่งเคยกินโอนิกิริใส่ scrambled